เว้าพื้นเลขอะมันแม่มันดังมาแต่ใดอยู่ไสก็ได้เฮาก็ซาอยู่บ้านเฮาคือกันื
อ ม
แต่แม่โดยมากแม่บ่ค่อยบอกผู้ใดได้ลูกคันบอกมันเพี้ยน
จ้ะ
แม่นอีหลีนี่แหล้วมันแม่นซุงวดนั่นแหละ
โอ
มัน้เป็นมีสิกล้าเว้าหรือลูกแม่บ่เป็นคนปฏิบัติได้เนี่ยแม่บ่ตัวเนี่ยลูก
มันแม่นอีหลี
ค่ะ
อันเป็นวิญญาณปู่มาบอก
ค่ะ
โอ้ แม่เลยอยากให้หมู่ถืกนำบ่จ้า
แม่อยากให้เพิ่นถือนำแม่น่ะอยากให้
สวัสดีค่ะ คุณแม่แม่ออกนาม จ้าเป็นจังไดเนาะอยู่ดีสำบายเนาะจ้า
บ่ทราบ โอ้ยสำบายโพดลูกหลาน
<laughs>
ว่าตามภาษาผู้เฒ่าเนาะลูกเนาะ
จ้า
จ้าไอ้เบิกทรัพย์บางหนึ่งแม่ก็ได้เด้อค่ะแม่ได้เลขวิ่งเนาะเพราะว่าเลขวิ่งน่ะมันเข้าทุกงวดละ
จ้าโอ้คือดีแท้
เลขวิ่งน่ะบ่มีพลาดจักงวดดอกลูก
โอ้แต่กี้อันที่แม่สมัยแม่อันบวชชีแม่นบ่
ค่ะ
แม่นแฮงแม่นบ่ค่ะช่วงนั้น
มัน โอ้ยอันนั้นเพิ่นมาให้เป็นโตเป็นโตแล้วเนาะพวกเพิ่นดี
โอ้พุ่ม
พวก ดีดีนั่นได้สู้งวด
ปาโธ่
ได้สู้งวดแม่เพิ่นเอามาให้เอง ได้ลูกหล่ะ
ภูมินี่คืออันผีบ่แม่
ภูมิอยู่วัดไอ้ลูกภูมิอยู่วัดภูมิอยู่วัด
ผีนี่บ่
ภูมิเพิ่นค่ะเพิ่นดีเพิ่นก็ อยากให้แม่ไปบวชเนาะเพิ่นก็อยากให้แม่บวชบัดที่นี้พ่อแม่บวชแล้วไปอยู่หั่นเพิ่นดีดีเนาะลูกเนาะ
จ้า
บัดนี้คือมันอยู่ยากหลายน่ะนะแม่ก็เลยย้านเพิ่นว่าซั่นซี้เนี่ยมันดังโพดแม่ก็เลยมาอยู่
อื
บ้านซั่นนี้เลยกลับมาบ้านซั่นดอก
ม ภูมิผีสิงเฮานี่บ่
กลับมาบ้าน ค่ะ
เป็นผีบ่แม่มาบอก
อุ้ยเทพตัวเพิ่นเป็นเทพ
โอ้เอิ้นเพิ่นว่าเทพ
ค่ะพ่อเทพสิริไพแก้วแต่มันบอกฮอดชื่อ
โอ
เป็นพรายเป็นพรายเป็นช้างแม่ลูกล่ะ
้ จ้าเป็นพายบ่จ้า
เทพ ค่ะเทพสิริพรายแก้วแม่ก็บ่รู้จักว่าเพิ่นเป็นหยังหรอกแต่ว่าเพิ่นบอกว่าจั่งซั่นเนาะ
จ้า
พ่อนี่พ่อเป็นเทพเด้ออย่าเอาคนธรรมดามาปลุกเสกพ่อเด้อหยังเพิ่นก็บอกไปจังซี่แม่ลูกล่ะ
โอ้เพิ่นให้จักงวดค่ะอยู่หั่น
บอกว่าถูกแล้วเพิ่นให้แม่มาตลอดตลอดมันอยู่ซื่อก็ขึ้นให้
ค่ะส่วนมากซื้อเอา
มีแต่ซื้อเองค่ะมีแต่ซื้อเอง
โอ้
เพิ่นก็ว่าพ่อสิเลี้ยงเด้อลูกเป็นลูกของพ่อเพิ่นก็ว่าสิพ่อสิเลี้ยงบ่ให้ลำบากเพิ่นก็บ่ให้แม่ลำบากเด้อล่ะลูก
เพิ่นเป็นพายนี่บ่แม่
แม่ก็บ่ฮู้จักแต่ว่าเพิ่นมาในร่างหลายร่างแม่ลูกหล่ะมาหาแม่น่ะ
โอ้ มาเข้าฝันหรือมาสิง
แม่นั่งสมาธิ บ่มาสิงมาหยังเด้
อ
นั่งคุยกันืคือจังโตเว้ากับแม่นี่ล่ะ
ม ค่ะเพิ่นมาเทียม
บ่ได้มาเทียมแล้ว แม่นั่งสมาธิก็เว้ากันคุยกันจังซี่แม่ลูก
โอ้
ไปแล้วบัดที่นี่ก็
เป็นไพ่กระซิบจังซี่บ่แม่คล้ายๆไพ่กระซิบบ่
เพิ่นก็เป็นโตคนนี่แหล้วลูก
โอ้แม่
โตคนเว้ากับแม่นี่น่ะ
เห็นเป็นโตเลย
เป็นโตเลยล่ะลังเว้ากับเพิ่นเพิ่นก็เป็นเพิ่นมาในร่างพระจังสมมุติว่าเพิ่นสิไปรับพัดยศแม่ก็บ่จักเนาะแต่กี้แม่บ่จักว่าพัดยศเป็นจังได
โอ้
ไอ้ลูกเอ้ยพ่อสิไปรับพัดยศเด้อเบิ่งรถพ่อดูนั่นมีตั้งแต่อันแม่ขาวก็มีสองคันรถปิกอัพแม่รถอันนั้นแม่รถ
อืม
หกล้อแม่ลูกน่ะสองคันแม่มาให้แม่เบิ่งมีแต่แม่ขาวลูกศิษย์เพิ่นมีแต่สีขาวเนาะเพราะเพิ่นอยากให้แม่นุ่งขาวน่ะ
จ้า จ้า
พ่อสิไปรับพัดยศเด้อเพิ่นเลยว่าจังซี่เนาะ
เออเป็น
บัดนี้อันมื้อหลังมาอันแม่เพิ่นมาแม่เพิ่น คือแม่ก็ได้มาทิ้งกับไอ้สามีเนาะ บัดนี้อัน
บัดนี้เพิ่นให้แม่นบ่แม่
ฮะ
ตั้งแต่แม่บวชเป็นชีเห็นบ่นี่
ตลอดมานั่นแหละลูก
บ้า จนได้
เพิ่นให้เลข เพิ่นก็มาบอกแม่ว่าตัวนี้ลบเด้อลูกหลาคันแม่นเลขกันมาจังซี่เอาตัวนี้มาลบเพิ่นก็บอกแม่เพิ่นก็เอาของเพิ่นลบตัววันหนึงนี่ลบเนาะลูกหลาลบเพิ่นลงมาก็เหลือ3มา3ตัวหนึงตัวแรกมา3เด้
อืม เออ
ตัวที่สองมาหาแม่ก็เลยว่ามัน350ที่แม่บอกเจ้าของแม่มั่นใจในตัวนี้น่ะนะ
อืมอืม
บัดนี้เลขตกสุดท้ายน่ะมันคือมันออกตกสุดท้ายคือหาแม่ลูกหลา
แม่นตลอด
ตัวนี้
จนแม่ได้อันเศร้าบวชติ
บ่หาบวชนี่แม่มีอุบัติเหตุ เพราะว่าแม่บ่ว่าสิสึกจักเทื่อแม่ปฏิญาณตนแล้วว่าแม่บ่สึกนะแม่สิบวชตลอด้ชีวิตเสื้อผ้าแม่ก็บริจาคหมด
เออ โอ จ้า โอ
กับบัดนี้พอดีแม่ผันบ่ค่อยสำบาย
้
บ่ค่อยสำบายลูกก็เลยว่าแม่เอ้ยไปอยู่บ้านซะซั่นเพราะว่าแกไปเที่ยวบ่ไหวว่าซั่น
จ้า โอ้ก็ได้ออกจากวัด
ใจ ก็เลยออกจากวัดก็เลยมาอยู่บ้านมาอยู่บ้านแล้วบัดที่นี่นั่นไอ้
อืม
พ่อของไอ้เขานี่คันมาอยู่นำมันกันเนี่ยแต่ว่าก็บ่ได้มีหยังกันนี่เพราะว่าแม่ขึ้นไปอยู่ข้างบนเนาะ
จ้า
อยู่ข้างบนเพิ่นเลยเมียเพิ่นตายเพิ่นก็เลยอันได้มาอยู่บ้านหลังเดียวกันแม่ที่จริงแม่บ้านแม่ก็มีอยู่ใจเขาบ่ให้ไปอยู่
อืม จ้า
นั่นแม่สร้างอยู่ผู้เดียวหลังนึงแม่ลูกล่ะ
จ้า
<coughs> บัดนี้อัน มาอยู่บัดนี้อัน ชาวบ้านเขาก็สิลือกันในทางที่บ่ดีที่แม่บ่เคยเห็นคิดหยังดอก
เออเอาบัดนี้
พอดีอัน
งวดนี้ดีกว่าแม่งวดนี้ได้ตัวใด
โอ้อันงวดนี้น่ะมันมาสามได้เหรอลูกงวดมาสามเนี่ย
จ้า วิ่งบ่แม่
ฮะ
วิ่งสาม
ค่ะแม่จะวิ่งสามแม่ได้36ไม่ได้63 93คันนั้นก็เอาศูนย์ใส่เท่านั้นแหละลูกไม่มีเท่านั้นเอง คันมันมาจังซี่แล้วบางทีมาหา93มันก็จะมี93มี63 03มีเท่านี้แม่ลูกเลย เลขว่าหนึ่งนี่มีสี่ตัวหนึ่งมีห้ามีเก้ามีแปดมีห้ามีสามแม่เลยบ่ได้จับใส่กันแม่ละมา63 53
อืม แม่จะ แม่จับคู่ได้ตัวใดจ้ะ
แม่จับได้เท่านี้ล่ะเท่าที่แม่บอกตัวนี่ล่ะคันเพิ่นมาเพิ่นสิมาแบบนี้ค่ะ
อ๋ออันแม่ไล่ไล่ใหม่แน่จ้ะ
ค่ะ
จดบ่ทัน
อันนี้03 63 93
จ้ะ
คันเลขเบิ้ลก็สิเป็น336เป็นซั่นแม่ลูกล่ะ <coughs> ก็ 593เท่านี้แหละลูกคันมาศูนย์ก็คือ903
336 ค่ะ
603ตัวเก่าอะล่ะลูกแต่เลขมาสาม
เลขมาสาม
เลขวิ่งอะบ่พลาดจังงวดดอกลูก
จ้ะ วิ่งสามเลย
วิ่งสามค่ะบางนึงแม่ก็ได้หลายอยู่แม่วิ่งเอา
อืมแม่มักตัวใดค่ะ
แม่มักเลข ค่ะ
มักตัวใดก็มู่
แม่มักอันมันคืออัน03 63 93แม่มักทอกันค่ะเพราะว่าเลขมันมาแบบนี้
อืม
มันจะสิเป็นหกเป็นสามมันเสกแต่สามสามสามตลอดแม่ลูก
จ้ะ
จ้ะเดี๋ยวนี้บ่มีห้าบ่มีสามมันมาตัวเดียวคือสาม
อืม
สามสามสามหลายเที่ยก็สิเป็น903 603ซั่นตัวลูกเอง
อืม <coughs> มักทอกันเบิดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แม่มักทอกันเบิดสุตัว
บัวกันเมิดค่ะเพราะว่านี่มามันบ่หลุดตัวอื่นมันมาแต่สามตลอดแม่ลูกนะ
เป็นแนวทางเด้อพี่น้อง
มาแต่สามถ้ามาแบบนี้นั่นมันจะก็เป็น903
อืม
603
อืม
3 6เป็นคันเลขเบิ้ลได้เนี่ยลูก
เออแต่เก่าบ่พลาดเนาะ
มันบ่ผ่านจังเทียนะเลขวิ่งนะแต่ว่าจับคู่เนี่ยมันก็บ่ค่อยเข้าแต่ว่าบ่ค่อยพลาดเด้เพราะสองสามงวดได้จับคู่น่ะ
อ
โดยว่าแม่จะได้เลขสามโตด้วยล่ะลูก
ืม จ้า
เลขสามโต <coughs> แม่ได้ เพราะแม่ถือเชละหลายเพราะว่าแม่ซื้อเลขสามโตหลายแม่ลูกอ่ะ
สูงสุดถือกหลายปานใดแม่
ค่ะก็โอ้ยอยากให้บอกนั่นเถอะลูกจะได้มา
เอ้ยอย่าบอกแต่อยากงู <laughs> สะออนนำ
แม่ได้สูงวันนั่นล่ะลูกบ่พื้นนะถ้าบ่ได้สองโตสามโตแม่ก็ได้เลขวิ่งไปจังซี่นะ
เออ ป๊าด บ่แม่นได้เป็นล้านพุ่นบ่
บ่ถือแม่บ่ถือหลายปานนั้น200-300บ่ถือนั่นดอกลูก
ติ โอ้แต่ได้ซุงวด
ค่ะ
อ
แต่ว่ามันบ่ค่อยืได้มันก็3-4งวด5งวดได้เที่ยแม่ลูกอ่ะ
ม จ้า
<coughs> ยังว่าหันมาก็ได้36ก็มาเว้นไปเนาะก็มาก็มาได้งวดนี้ได้เลขวิ่งแม่ลูกอ่ะ
อืม ของแม่นี่จะสูตรคำนวณอย่างเดียว
ค่ะเลขลบอย่างเดียวค่ะลบอย่างเดียว
อืมๆๆ
แล้วงวดว่าหันที่มันออกอัน36อัน5กับ5มาลบกันมันก็ได้เหลืออยู่63ตัวเดียวก็บ่ได้เอา
อื
<laughs> ก็คิดว่าไม่เป็น90
ม บัดแม่บ่ฝันบ่
แม่บ่ฝันตัวลุงล่ะ แม่บ่ฝันถ้าฝันก็คืออัน มันบ่ค่อยนั่นดอกฝันเนี่ยเลยมีแต่เลขลบแม่ลุงล่ะ ฝันมันคือฝันว่าเขาเนาะที่ว่าได้แหวนแม่ก็ดีใจที่ว่ามันมีโชค
อืม
ก็สิได้เห็น เพิ่นมาให้หาก็สิมันเอาเหรียญมาสวมมือให้แม่นี่ที่แม่ว่ามันเป็น05เนาะ
อืม
ฝันจังซี่ล่ะลูกอันมีเสน่ห์จังว่าที่บ่ฝันไหมลูกหล่ะ
งวดนี้บ่ฝันเนาะ
เออแต่ว่าพ่อเทพเพิ่นบ่อยู่เลยเด้ล่ะ
ค่ะ โอ้เพิ่นไปไส
เพิ่นว่าเพิ่นไปแล้วแต่ว่า เพิ่นร่างเพิ่นไปแล้วฉันแต่ว่าวิญญาณเพิ่นอยู่กับแม่อยู่เพิ่นว่าจังซี่นะ
โอ้
เพิ่นว่าพ่อไปเด้อลูกหลานเด้อว่าซั่นว่าแต่ว่า
อิ เออๆ
ไอ้พ่อวิญญาณพ่อก็อยู่นี่ล่ะวนเวียนอยู่นี่ล่ะว่าจังซี่นะ
อื มๆๆ
เพิ่นบอกแม่เพราะแม่บ่เคยเห็นเพิ่นแม่เดียวนี้แต่กี้นั่งเอาคุยกัน
จ้ะ อืม
แม่ออกจากบวชแล้วก็สิได้สร้างไปยังไงบุ
อืม
แต่กี้เห็นกันคักอีหลีเนี่ยคุยกัน แต่ส่งพ่อไปนอกก็ว่าเราว่าพ่อส่งมันไปเองพ่อสั่งมันพนะอยู่ซื่อก็ได้ทิ้งกันย้อนเราส่งไปนอกกัน
เป็นวิญญาณจั่งซี้บ่แม่เป็น
แล้วบอก ค่ะ
สิว่าผีก็บ่แม่น
บ่แม่นเพิ่นเป็นเทพยังวะ
เพิ่นเป็นเทพ
บ่แม่นผีแท้เนี่ยเป็นเทพเพิ่นเป็นเทวดาเลยล่ะลอยเว้ากับแม่ลอยดองๆเลยเป็นผู้หญิง
อื ม
โอ้กับแม่ก็มาลอยดองดองอยู่ต่อหน้านี่แหล้วลอยอยู่ซั่นล่ะบ่ได้ยืนในแต่ยกขาขึ้นคือนางฟ้าแม่ลูกล่ะ
ค่ะ อืม
ยกขาเดียวขึ้นจังซั่นล่ะแต่ว่าหันลอยอยู่เว้ากับแม่นี่
อืม อืม
บ่ ได้ยืนกับพื้นเลยเด้
ค่ะ
แม่คิดว่าเป็นบารมีของแม่ล่ะเพราะแม่เป็นคนที่ว่าบ่ตัวบ่ อาฆาตบ่มาดร้ายบ่หยังเห็นแต่ว่าสามีแม่อยากได้เมียแม่ก็แต่งให้เลยแม่บ่เคยอาฆาตเด้บ่เคยเครียดซ้ำแม่สิอัน ปงมาแต่ใดบุจิตใจของแม่มันว่างเปล่าสำหรับเรื่องอาฆาตเรื่องโกรธเรื่องโลภเรื่องหลงเลยแม่บ่มีเลย
จ้ะ
จิตใจแม่ว่างแม่ถ้ามันดังหลายให้คนหลายที่มันเพี้ยนโลดแม่มันสังเกตอยู่ลูกก็เลยว่าแม่เอ้ยอย่าให้เพิ่นสอบแม่คือเอาเพิ่นว่า
เออ เออ
ลูก
แม่สิถูกดูเนาะเลขแม่เนาะ
มันเข้าสู่งวดได้ล่ะลูกแต่ว่าอันเลขสามารถมา1กับ0นี่แม่สิบ่ซื้อดอกมันบ่เข้าแม่
อื
ถ้ามาเป็นโตเป็นโตจังมาหามาสามมาเก้ามาหยังที่มันมีตลอดแม่ลูกหล่ะบ่พลาดจักเทื่อแม่
ม ค่ะ อืม
แม่บ่ได้มาลบมาหยังเองเด้มีแต่เลขที่เพิ่นให้แม่
ค่ะ
เออ บ่มีสูตรมีคำนวณมีหยังเด้ลูกหล่ะมีแต่เพิ่นบอกว่าลูกเอ้ยเอาตัวนี้ไปลบเด้อเพิ่นก็บอกแม่ไม่ได้ ศึกษามาโอ้บัก20 30ปีเลยแม่ศึกษาแม่ก็เขาก็